สวัสดีครับผมล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับบนถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ ตรงตอม่อที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำรถรุ่นใหม่นะครับเป็นรถรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เป็นรถรถเอ่อเป็นรถสี่ประตูราคาเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาส่วนถ้าลูกค้าอยากที่จะได้เป็นตัวออโต้ต้องเล่นเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปเลยนะครับตัว เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยออโต้มันจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับรถคันนี้นะครับจะเป็นรถเดิมๆที่ยังไม่ได้แต่งนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานเหมือนกับว่า รถใช้งานจริงๆไม่ได้ไปโอ้อวดอะไรใครนะครับเป็นตัวเริ่มต้นสี่ประตูแต่ยังได้ความเป็น next gen อยู่นะครับในส่วนรุ่นนี้นะครับเอ่อมันจะมีในส่วนของสีที่มีให้ด้วยกันทั้งหมดสามสีจะมีทั้งสีขาวนะครับมีสีบรอนซ์เงิน สีดำนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะครับมีสี่สีนะครับพูดผิดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยตั้งแต่ด้านหน้านะครับว่าคันนี้ที่เป็นรถใช้งานเนี่ยไม่ต้องไปขับโอ้อวดใครแต่ยังได้ความเป็น next gen อยู่นะครับว่ามันได้อะไรเหมือนกับรุ่นพี่ๆเขาบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับจากในส่วนของกระจังด้านหน้าจะเป็นตัวกระจังสีดำนะครับพร้อม Ford โลโก้ตัวใหญ่ตรงนี้ตัดสีดำนะครับกับสีขาวของตัวรถนะครับไฟหน้านะครับมันจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าไฟหน้า C clamp นะครับตัวนี้มันยังเป็นหลอดไส้อยู่เขาเรียกว่าฮาโลเจนนะครับก็ส่องสว่างได้ไกลเหมือนกันนะครับเป็นไฟลักษณะสีส้มนะครับไฟลงไฟเลี้ยวอะไรก็ยังเป็นหลอดอยู่นะครับในส่วนของไฟตัดหมอกยังไม่มีมานะครับตัวที่มีมาจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นก่อนนะครับแต่ว่าติดตั้งเพิ่มได้ไหมติดตั้งเพิ่มได้นะครับมาดูกันต่อมานะครับความสันความเป็นเหลี่ยมมิติของตัวรถนะครับเท่ากับรุ่นพี่ทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่ารุ่นนี้ยังไม่ได้แต่งเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสันโดยรอบความเพียงที่โป่งล้อนะครับก็คือเหมือนกับรุ่นพี่ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคผมลืมบอกไปว่ารถตัวนี้มันจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดนะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเทียบเท่ากับ Wildtrak ตัว หก สปีดหรือว่าเกียร์ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีเกียร์ให้ทั้งหมด หก สปีดนะครับอ่ะต่อมาครับมาดูล้อเดิมๆจากโรงงาน ล้อเดิมๆจากโรงงานนะครับมันจะเป็นแม็กลายสีเงินสีเทานะเป็นเทาลมดำๆหน่อยแบบ แบบเข้มๆหน่อยแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของ ตัวยางนะครับตัวนี้จะเป็นขอบแม็กอยู่ที่สิบหกนิ้วนะ แล้วก็หน้ายางนะครับจะอยู่ที่สองห้าห้านะครับ แก้มยางจะอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับก็จะเป็นน็อตหกรูมาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังยังเป็นดัมอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้มันก็จะเป็นโช้ค ที่เขาว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในตลาดณชั่วโมงนี้เลยทีเดียวนะครับโช้คของเรา แต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตขึ้นไปอาจจะได้เป็นโช้คของ monotube นะครับก็ monotube มันก็จะนุ่มหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถใช้งานก็ไม่จำเป็นจะต้องไป monotube monotube อะไรนะครับกับค่าตัวของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ใครๆก็จับต้องได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวตอนหลังท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาบอกกันว่า ส่วนลดเป็นยังไง โปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่สนใจรถรุ่นเริ่มต้นตัวนี้อยู่ตัวเกียร์ธรรมดานะครับ อ่ะต่อมานะครับอันนี้ก็จะมีให้ก็เป็นเทอร์โบอันนี้มีรูระบายอากาศได้จริงนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับแต่ว่ายังมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะ แล้วก็ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ขึ้นไปนะครับมันจะได้ตัว ที่ผมแจ้งไปก็คือตัวบันไดข้างบันไดข้างก็เหมือนกับรุ่นรุ่นพี่เนี่ยแหละก็มีเซาะร่องแล้วก็ป้องกันการลื่นนะครับมีมาให้เลยตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ขึ้นไปถ้าตัวบนๆหน่อยพวก Wildtrak มันก็จะมีตัดขอบเงินเข้าไปเพิ่มความสวยงาม นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของมือจับก็จะเป็นสีดำนะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับตัวแชสซีของเรานะครับออกแบบใหม่เหมือนกับตัวรุ่นพี่เช่นเดียวกันนะครับ ตัวโช้คนะครับจะย้ายมาอยู่ในส่วนของข้างนอกของแชสซีแล้วนะครับแล้วก็ทำให้รถเนี่ยฐานล้อยืดกว้างขึ้นนะครับทำให้การทรงตัวเนี่ยที่เกาะถนนมากยิ่งขึ้นก็เหมือนกับว่าคนเรา เดินให้มันคล่องตัวก็ต้องเดินขาห่างๆหน่อยแต่ถ้าเดินขาชิดๆมันก็จะทรงตัวลำบากถูกต้องไหมครับเราก็ต้องทำให้มันกว้างขึ้นทำให้เราเนี่ยเดินได้สะดวกขึ้นยึดเกาะถนนมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีตัวสีเหลืองๆตัวนี้ครับเวลาที่ลูกค้าไปบรรทุกหนักนะครับเวลาตัวนี้มันจะทำให้ป้องกันการกระแทกกับตัวแชสซีนะครับก็มีความยืดหยุ่นอยู่นะครับตัวสีเหลืองๆตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแหนบให้ทั้งหมดสี่แผ่นนะครับตัวนี้มีแหนบให้ทั้งหมดสี่แผ่นนะครับ โอเคตัวนี้ยังไม่มีตัวที่เหยียบขึ้นนะถ้ามีตัวเหยียบขึ้นน่ะมันจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปตัวนี้จะยังไม่มีนะครับอ่ะมาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายมีอะไร ด้านท้ายนะครับโคมไฟนะครับก็จะเป็นโคมไฟคล้ายๆรุ่นพี่แต่ว่ามันยังเป็นหลอดไส้อยู่ยังไม่ใช่หลอด แอล อี ดี นะครับยังไม่มีตัวดำข้างๆอะไรตรงนี้กันชนท้ายยังไม่มีมาแต่กันชนท้าย เราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับจะเอาเป็นแบบตัวที่เป็นรุ่นพี่ก็ได้เช่นเดียวกันเรามี accessory ที่ลูกค้าอยากที่จะติดตั้งเพิ่มอะไรตรงนี้ก็ติดตั้งให้ได้นะครับด้านท้ายนะครับก็จะพร้อมกับโลโก้ Ford นะครับตัวนี้แล้วก็จะมีในส่วนของภายใน เนี่ยครับอย่างอย่างที่บอกกล่าวกันไปนะครับว่า ตัวโช้คเนี่ยอยู่นอกแชสซีเนี่ย มันก็ทำให้ซุ้มล้อของเราเนี่ยเล็กลงด้วยแล้วก็ทำให้บรรทุกสัมภาระหรือว่าขนกล่องขนพวกไอ้ตะกร้าผลไม้อะไรเนี่ยมันก็เพิ่มพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้นทำให้เราเนี่ยขนทีเดียวก็ได้มากกว่ารถปกติทั่วๆไปนะครับ โอเค อ่ะตรงนี้นะไอ้ตัวฝาท้ายเนี่ยมันจะค่อนข้างหนักมันก็สามารถติดตัวในส่วนของอุปกรณ์ผ่อนแรงฝาท้ายได้เช่นเดียวกันถ้าสมมติว่าลูกค้าเอ่ออยากที่จะให้มันเบาบางทีอาจจะมีลูกหรือว่าคุณผู้หญิงมายกฝาท้ายจะยกไม่ไหวนะอันนี้ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ อ่ะต่อมา เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างว่ารุ่นนี้มันมีอะไรบ้างและความปลอดภัยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ครับด้านในนะครับมันก็จะมีกระจก เอ่อเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วนะครับทั้งหมด เอ่อสี่บานเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีคู่หน้าคู่หลังนะครับแล้วก็ปรับกระจกมองข้างก็ปรับด้วยไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ระบบ เอ่อล็อกรถนะครับก็จะเป็น immobilizer แล้วนะครับ immobilizer คืออะไรก็คือป้องกันการ copy ของกุญแจเมื่อไหร่ที่คนเอากุญแจ copy มาสตาร์ทรถยนต์เนี่ย อี ซี ยู มันจะทำงานโดยที่ว่า เอ่อไม่ตรงกันมันจะทำให้การสตาร์ทรถยนต์เนี่ยไม่ติดนะครับต้องใช้กุญแจที่เป็นของโรงงานเท่านั้นที่ติดมากับตัวรถเป็นระบบ immobilizer นะครับโอเค อ่ะต่อมาด้านในก็จะคล้ายๆกับรุ่นพี่นะมันก็ไม่ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยก็จะมีการปรับไฟ นะครับก็จะมีตั้งแต่ไฟ ไฟหน้ารถนะครับไฟออโต้ออโต้ดียังไงก็คือเข้าอุโมงค์ความมืดอาคารจอดรถมันก็จะเด้งมามันก็จะเป็นไฟเปิดปิดให้อัตโนมัติเลยแล้วก็ไฟหรี่นะครับแล้วก็ปิดไฟแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้า งงเฮ้ยยังไงนะครับรุ่นนี้นะครับเวลาสตาร์ทรถขึ้นมาใหม่มันจะปรับเป็นออโต้ให้อัตโนมัติเลยก็ต้องไม่ต้องกังวลว่าเราจะลืมปิดเปิดไฟหน้าหรือเปล่านะครับไม่ต้องกังวลเลยตรงนั้นแล้วก็ในส่วนตรงของอันนี้ก็จะเป็นปรับ นะครับปรับ ด้านไฟตรงนี้ นะครับเรือนหน้าจอนะครับปรับความสว่างได้นะครับบวกลบก็เพิ่มกันไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของ เอ่อบลูทูธมีบลูทูธให้นะครับเวลารับส่งรับสายโทรศัพท์อะไรต่างๆก็จะมีมาให้เช่นเดียวกัน <coughs> นะครับ อ่ะ มาดูกัน นะครับ ด้านนี้นะครับก็จะมีในส่วนของด้านหน้านะครับ อ่ามาดูมาดูต่อกันครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของหน้าจอนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบ หน้าจอ แปด นิ้วนะ มันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ มีให้เล่นนะครับ ก็จะมีให้เล่นต่างๆ ก็ลูกค้าก็สามารถปรับเล่นได้ที่หน้าจอของเราในส่วนของ แปด นิ้วตรงนี้ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของสามารถต่อ Apple CarPlay หรือว่าจะเป็น Android Auto นะครับ ก็จะดี มากๆเลยตรงนี้เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ในส่วนของสายแล้วนะครับ ก็เป็นระบบบลูทูธเป็นระบบไร้สายนะครับ ตรงนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ครับในส่วนของ Ford รุ่น Next Gen ใหม่นะครับ คู่มือเนี่ยมันไม่มีมาแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า Ford ของเราทุกรุ่นนะครับ เราสามารถค้นหาข้อมูลได้จากตัว จอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วของรถรุ่นนี้ได้เลยนะครับ เพียงแค่ลูกค้านะครับ เปิดมาที่หน้าจอจอหักจะค้นพบว่ามันจะมีหมวดหมู่ของมันให้อยู่นะครับ ถ้ามันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยลูกค้าก็ปรับเป็นภาษาไทยก่อน แต่ว่าถ้าใช้ภาษาอังกฤษได้ลูกค้าก็ใช้ในส่วนของภาษาอังกฤษเข้าไปนะครับ อ่ะ นี่ครับเรากดคำว่าค้นหาภาพปุ๊บ <coughs> เห็นไหมครับ มันจะมีบอกหมดเลยครับ วิธีการใช้อะไรต่างๆ ลูกค้าอยากรู้อะไรอ่ะกดปุ่ม เอ เอ คืออะไรนะครับ การเลือกวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม กดปุ่มบวกลบนะครับ กดไปเดินหน้าหรือว่าจะกดถอยหลังก็จะมีมาให้นะครับ กดย้อนกลับไปนะครับ ปุ่มพวงมาลัยด้านขวา มัลติฟังก์ชันด้านขวามีอะไรใช้งานยังไง แล้วกดเข้าไปเลยครับ กดตัว B กดปุ่มการโต้ตอบด้วยเสียงบนพวงมาลัยเห็นไหมครับ มันจะมีวิธีการใช้งานหมดเลย กดถัดหน้าถัดไปก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยพวงมาลัยว่ามีวิธีการใช้งานยังไงนะครับ ระบบในส่วนของ <coughs> ตัวจอด้านหน้าด้านท้ายเป็นยังไง อันนี้จะบอกว่า <coughs> มันเป็นข้อดีของ Ford เอ่อ Next Gen ตัวใหม่นี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของ แอร์ ก็จะมีปรับได้ทั้งบนหน้าจอหรือว่าจะปรับเป็นแบบเมนวลก็ได้ อย่างตัวนี้เราก็ปรับได้อุณหภูมิจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เอ ซี ก็เป็นคอมเพรสเซอร์ของ แอร์ จะเปิดปิดความเย็นก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เปิดปิดได้เลย อันนี้ก็คือความแรงของพัดลมนะครับ ถ้าเราไม่ถนัดเล่นทัชสกรีนนะครับ เราก็มาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ ปรับเป็น manual ก็ได้ ถ้าไม่อยากไปเล่นทัชสกรีนเขานะครับ วิธีปิดแอร์เราก็อยากจะปิดนะครับ เราก็ปิดได้เลยนะครับ เราก็จะมาปิดในส่วนของตรงนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวอธิบายนิดนึง อันนี้เป็นเกียร์ <coughs> หก speed นะ มันก็จะมีเกียร์ R เนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ย เราก็ดึงคันโยกนี้ก่อน เราถึงจะแบบเหยียบคลัตช์แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ปรับไปที่เกียร์ R ได้เลยนะครับ อันนี้ก็พีนก็ไม่ยากครับ คนใช้เกียร์ธรรมดามีอยู่แล้ว มันก็แค่เปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่เกียร์ R แต่ว่ามันไม่ต้องกังวลว่ามันจะผลักเข้าเกียร์หนึ่งแล้วไปโดนเกียร์ R ไหม เพราะว่าจะมาเข้าเกียร์ R ได้เนี่ย คุณต้องยกสลักอันนี้ก่อน นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ระบบความปลอดภัยเนี่ยมันจะมีดิสเบรกให้นะระบบเบรก เอ บี เอส ให้ แล้วก็ถุงลมนิรภัยมาให้นะครับ ทั้งหมด หก จุดด้วยกันนะครับ ลำโพงตัวรถนะครับก็มีให้อยู่ สี่ ตำแหน่ง นะครับ ก็ฟังเป็นแบบ surround อะไรได้เลยเนาะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็นหลอด แอล อี ดี และอันนี้ไฟส่องสว่างนะครับ ก็เปิดใช้งานได้ ที่วางแว่นตรงแว่นตาก็มีให้ นะครับ อันนี้ไม่มีกระจกสองหน้านะ มีแต่ฝั่งคนเอ่อคนซ้อนนะครับ คนนั่งด้านข้างก็จะมีมาให้นะครับ แล้วก็ที่วางของนิดๆหน่อยๆเหมือนวางมือถงมือถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็วางตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเก๊ะไม่มีกุญแจนะ อันนี้ก็จะมีในส่วนคู่คู่มือคู่มือมาให้ใบรับประกันนะครับ มีใบรับประกันให้ แต่คู่มือรถเนี่ยรถรุ่นใหม่เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันมันมันดีมากเลยแบบคุณไม่ต้องมานั่งเปิดอ่านทีละหน้า คุณอยากรู้อะไรนะ คุณก็เปิดไปที่หน้าจอเลย เปิดไปที่หน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยว่ามันจะมีอะไรที่คุณอยากรู้เนี่ย มันจะมีคู่มืออยู่ในนี้เลย แทบไม่ต้องไปหาเลย งงตรงไหนก็กดอัศเจรี นะครับ มันก็จะทำงานได้เช่นเดียวกันนะ อ่ะโอเค แล้วก็ต่อมาโอเค อันนี้มีที่พักแขนนะครับ มีที่วางแก้วสองใบนะครับ เบรกยังเป็นเบรกมืออยู่นะ ยังไม่ใช่เบรกไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีช่องต่อ ยู เอส บี กับ Type C มาให้นะครับ แล้วก็มีช่องวางของอะไรตรงนี้มาให้ด้วย แอร์ก็ ตรงนี้นะครับ เราก็มีมาให้นะ ก็โอเค โอเค เดี๋ยวผมไปอธิบายด้านหลังนิดนึงนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ ต่อมาครับ ก็จะมีในส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านหลังเนี่ยของเรามันยังไม่มีช่องแอร์นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าร้านข้างนอกเขาจะทำให้ได้หรือเปล่า แต่ผมว่ามัน ดี ไอ วาย ได้ว่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีไฟ สิบสอง โวลต์เอาไว้ต่อนะครับ ซื้อตัวอุปกรณ์ต่อขึ้นมา ก็จะมีให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ เบาะด้านหลังนะครับ มันจะมีในส่วนของที่นั่งเอ่อที่เป็นที่นั่งของเด็กด้วยนะ มันก็จะมีเอ่อคำว่า ISOFIX นะครับ ตรงเนี้ย เนี่ย ISOFIX ตรงเนี้ย ลูกค้ามีเด็กลงเด็กเล็กนะครับ ก็ใช้เบาะเอ่อของคาร์ซีทเนี่ย ก็มาเชื่อมต่อ มันจะมีรูอยู่ให้ตรงนี้นะครับ เอามือล้วงเข้าไปมันจะเจอเหล็กนะครับ เราก็เอาตัวเกี่ยวเพื่อ <coughs> ล็อกได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมีชุด partner นะครับ มาแต่งกันแบบสไตล์ใหม่ๆ สไตล์แบบอเมริกันแบบสไตล์แบบเท่ๆ เย็นวันนี้ ถ้าเย็นวันนี้ผม ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวแล้วเขาแต่งเสร็จทัน ผมจะมาให้ดูอีก อีกทีหนึ่งว่าแนวทางการแต่งรุ่นรถรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยเป็นยังไงนะครับ มันก็จะเอาตัวนี้แหละมาแต่ง แล้วเดี๋ยวแต่งเสร็จผมจะมารีวิวในคลิปถัดไปให้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โปรโมชั่นของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะครับ ของเราเนี่ยดาวเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ สองหมื่ มื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับ ที่สละเวลาชมนะครับ การรีวิวในส่วนของแนะนำรถใหม่คันนี้นะครับ มีอะไรดีๆ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ